หากคุณต้องการมีรูปร่างที่เซ็กซี่ สะโพกที่กระชับ หน้าท้องที่แบนราบ กล้ามเนื้อหลังและไหล่ที่แข็งแรงขึ้น จะเป็นอย่างไร ถ้าคุณสามารถมีรูปร่างที่คุณใฝ่ฝันมาตลอดได้ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายเรื่องไขข้อจากการกระแทก จะดีกว่าไหมถ้าคุณสามารถออกกำลังกายได้ง่ายๆ ภายในบ้านของคุณ สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ Up to Step Elliptical เครื่องบริหารร่างกาย รุ่นใหม่ล่าสุด การบริหารแบบ Elliptical เป็นการบริหารร่างกายที่พัฒนามาจากการบริหารบนลู่วิ่งไร้แรงกระแทกที่เป็นอันตรายต่อข้อต่อและกล้ามเนื้อ บริหารไปพร้อมๆกันกับการกระชับสัดส่วน ซึ่งเป็นเครื่องที่นิยมมากในปัจจุบัน ต้องขอบคุณเครื่อง Up to Step รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ทำให้คุณสามารถได้กล้ามเนื้อที่ยอดเยี่ยมไปพร้อมๆกันกับการเผาผลาญไขมันในร่างกายของคุณ โดยการเคลื่อนไหวในแบบวงรีที่ไร้แรงกระแทก ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังลอยอยู่ในอากาศ ผลการทดสอบ อี เอ็ม จี Test จากมหาวิทยาลัยชั้นนำพิสูจน์แล้วว่าเครื่อง Up to Step สามารถกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้ออย่างน้อย หก ส่วนไปพร้อมๆกัน ได้แก่ สะโพก ต้นขา แขน ไหล่ หลัง และอก นอกจากจะทำให้รูปร่างของคุณดีขึ้นแล้ว สุขภาพของคุณยังดีขึ้นด้วย Up to Step พร้อมเพิ่มความเข้มข้นในการบริหารร่างกาย ด้วยการปรับแรงต้านหลายระดับ หรือระบบ Turn and Burn และยังเป็นเครื่องบริหารร่างกายสำหรับผู้สูงอายุที่มีปัญหาเรื่องไขข้ออักเสบ หรือผู้ที่ไม่สามารถวิ่งออกกำลังกายได้ บริหารไปพร้อมๆกับการดูหนังและอ่านหนังสือ และสามารถเลื่อนจัดเก็บง่าย สะดวก ในที่สุดการออกกำลังกายในทุกสัดส่วนที่สนุกและไม่ทำร้ายร่างกาย ก็มาอยู่ในบ้านของคุณได้อย่างลงตัว สามร้อยหกสิบ องศาทีวีช้อปปิ้งขอเสนอ เครื่องบริหารร่างกายลดแรงกระแทก Up to Step จากปกติราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณโทรเข้ามาหาเราตอนนี้ เราลดราคาให้คุณทันที เหลือเพียง หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ราคาพิเศษแบบนี้มีที่นี่ที่เดียว โทรหาเราตอนนี้ที่ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ย้ำ ศูนย์ สอง หก เจ็ด ห้า สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ ฟรีค่าจะส่ง